จากค่ายเอาชวิทซ์สัปดาห์นี้เราเดินทางต่อกันไปยังค่ายเอาชวิทซ์เบียร์คาแนลนะฮะซึ่งก็อยู่ไม่ไกลกันนัก ซึ่งก็นับได้ว่าเป็นค่ายกักกันที่มีชาวยิวเสียชีวิตมากที่สุดในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ทุกวันนี้นักท่องเที่ยวนับล้านคนจากทั่วโลกเดินทางไปยังที่นี่ พวกเขาได้เรียนรู้อะไรและเราควรเรียนรู้อะไรบ้างนะฮะ ตู้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยฮะจะมีคนทั้งหมดแปดสิบคนนะครับแออัดกันอยู่ในตู้นั้นพอมาถึงที่นี่เนี่ยก็จะมี คุณหมอนะฮะจากกองทัพของนาซีเนี่ยมาเป็นผู้คัดเลือกนะครับว่าใครน่าจะมีคุณสมบัติเพียงพอที่ควรจะมีชีวิตรอดต่อไปนะฮะ ติดตามบทสรุปของการเดินทางในค่ายเอาชวิทซ์ประเทศโปแลนด์ในรายการพื้นที่ชีวิตตอนชีวิตความหวังความตายในค่ายเอาชวิทซ์ วันพุธที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สี่ทุ่มตรงทางไทย พี บี เอส